ศาลาแล้วเขาก็วางยายลง
อ้าวแต่ช้าแต่เขาแห่ยายมาพอถึงศาลาแล้วเขาก็วางยาย
แต่ช้าแต่ไม่เป็นไรนะลูกนะ ก็วางยายลง
อ้าวแต่ช้าแต่
แต่ช้าแต่ก็แห่ยายมาพอถึงศาลาแล้วเขาก็วางยายลง
ยายมาพอถึงศาลาแล้วเขาก็วางยายลงพอยายก็คอก็เห็นแต่ช้าแต
เฮ้ย
่
หมาอีกแล้ว
ได้ไงเจ้าพี่ ได้แล้ว
ตายแล้ว
แล้ว
บอกแล้วเห็นไหม
ลูกแม่หม่อมแม่เห็นลูกแก้วไหมเจ้าคะ ลูกแก้วหายไปเจ้าค่ะหม่อมแม่ ลูกแก้วหายไปไอ้หนู อยู่นี่เองเหรอลูกโอ้ย
อย่าร้องลูก
ร้องไห้ทำไมคิดถึงแม่ใช่ไหมลูก
โอ้น้ำลายยืดเลย
อะ
ปิ่นทอง นี่
คิดถึงแม่ใช่ไหมลูก
พ่อสังเกตมานานแล้ว
เช็ดน้ำลายซะลูก
โอ้ยคุณมึงนี่
ปกติธรรมดาคนเป็นแม่เนี่ย
น้ำลายลูก โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเก่งเก่งเก่ง
เวลาลูกเต้าร้องไห้ ก็ต้องรีบไขคว้าหานมหาต้มมาให้เด็กกิน แต่นี่อีนางแก้วมันนึกยังไง มันบอกมันเป็นแม่ ไม่เห็นมีนมมันสยดให้ลูกมันกินเลย
ใช่พระเจ้าค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่แม่
จะหาเรื่องฆ่ามันเลย
ถามมันเลยมีนมให้เด็กกินหรือเปล่า
แต่แก้ว
อะไรเจ้าคะ
นี่ บอกว่าเป็นลูกเป็นลูก
อ่ะผมแม่ซื้อนมมาให้เลยนะลูกนะ
ลูกร้องหิวนม
ให้ไฟก่อน
ไม่ให้ไป
เย่
อืม
เห็นไหมลูกแก้วเจ้าค่ะ
ฮะ ลูกแก้วที่ไหน
ทำไมเจ้าคะเมีย
ลูกร้องหิวนมไม่เห็นมีนมให้ลูกกินเลย
ก็
ไม่ใช่แม่ใช่ไหม
ก็เด็กมันก็ร้องปกติก็หม่อมพี่
มีหรือเปล่า
ไปเอาเด็กมาลูกก็ตกใจสิเจ้าค่ะ
ไหนอะ ฮะ ไหนอะนมนะเอานมให้ลูกกินสิมีไหมไม่มีแต่มึงไม่ใช่ลูก
ไม่มี ฆ่ามันเลย
แก้ว
ไม่ใช่ลูกมึงใช่ไหมมึงโกหกเหรอ
เดี๋ยวเจ้าพี่
เออ
แก้วจะฆ่ามึง
ลูกทองอย่านะเพคะอย่านะ
กูจะฆ่ามึงแก้ว เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เหมือนเกิดปาฏิหาริย์ลง
อุ้ย
อะไรเนี่ย
ตายแล้ว
หนูแก้วเกิดพัดขึ้นมาพอดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
กินเลยลูกกินเลยลูก
หนู
โอ้โหโอ้โห
จูบ
โอ้โห
โอ้โห
จูบโอ้ยจูบจูบ
โอ้โห
โอ้น่าสงสาร
อะจูบโอ้ยอะจูบ
โอ้โห เสด็จพ่อ
แหมดู ดูลูกมันสิบอกแม่เห็นไหมเห็นน้ำนมของฉันไหมเจ้าคะลูกดูดนมนึกถึงตอนที่พ่อมันดูดเลยดูดดังฮะจูบฮะจูบ
เอ้ย
อุ้ยไอ้แก้ว
เห็นไหม
อะไรของมันวะเนี่ย
เจ้าพี่
กินนมกินนม
เสด็จพ่อ
ใส่เยอะๆเลยเจ้าค่ะโอ้
มันมีได้ยังไงอะ
นมเยอะมาก
ว่าก็ก็กุยกุยเอาช่วยกันหุยช่วยกันหา
ปิดทอง
นมแก้วใหญ่
เสด็จแม่
น้ำไหลซ่า
พ่อหมดปัญญาแล้ว
เห็นไหม พี่ขาน้ำนม
อีจะอ้วก
ลูกแม่แก้ว นิยม
ทุเรศ
ชอบดื่มนมจากฉัน เชิญพี่มากิน แบ่งกัน
เออ
เอาคนละถัน
ขยะแขยง
มีถม เอาลูกข้าง พ่ออีกข้าง
เฮ้ย
เดี๋ยวแก้วจะทางฉันให้
อยู่ เฮ้ยแก้ว
จะเลือกข้างขวาหรือข้างซ้าย
ทุเรศ
ก็เลือกตามใจ นิยม อุ๊ยโอ้ดูตาเป็นมัน
เสด็จพ่อไปจ้องทำไมอ่ะ
เจ้าพี่
อีสองถันแก้วไม่ให้ไปขอพระเจ้าย่ายังใหญ่
โอ้ยไม่ใจ
ไม่อยากเห็นมา
พระเคยได้ใช้เหมาะสม
เจ้าพี่
แก้ว
ของแก้วให้ผัวกับลูก
ไม่ใช่ผัวมึง
สองคนเขาถูกอารมณ์
เสด็จพ่อ